สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้รับฟังอย่างมีสติ อย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ6 ดาบนะคะ สแตง 7 ดาบ ไพ่ Emperor นะคะ Judgment 7 ถ้วยนะคะ 1 ถ้วย 1 ไม้เท้า 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Page of Pentacles ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก น่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งไม่ดีต่างๆ หรือเรื่องที่มันทำให้คุณกังวลใจอึดอัดใจ มันกำลังจะจบสิ้นไปแล้วนะคะ เรื่องแย่ๆ มันกำลังจะผ่านพ้นไป แล้วก็จะนำพาเรื่องดีๆ นำพาข่าวดีนะมาสู่ตัวคุณ เพราะว่ามีไพ่ Judgment นะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอย อาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของความสำเร็จนะที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะ ความสำเร็จที่มันมาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ สิ่งที่คุณทำมาอย่างยาวนาน อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องของโปรเจกต์งานใหญ่นะคะ ที่มันถึงคราวจะสำเร็จแล้ว แล้วก็นำมาซึ่งผลตอบแทนเงินหรือรายได้นะที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ เนี่ยเหมือนรอคอยเรื่องเงินนะก็จะได้เงิน รอคอยคำตอบเรื่องงานก็จะได้งานนะคะ จะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยหรือบางท่านอาจจะกำลังรอคอยคำตอบในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะเหมือนคนที่คุยกันอยู่ ก็จะได้รับคำตอบในเรื่องของความชัดเจนที่จะนำพาให้คุณสองคนเนี่ย พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในรักในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นหรือเป็นไพ่ของการกระทำในอดีตด้วยถ้าก่อนหน้านี้ชาวราศีพิจิกมีความขยันหมั่นเพียรนะคะคุณก็จะได้รับความสำเร็จนะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนก็จะเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยหรือโอกาสที่คุณรอคอยที่มันกำลังจะเป็นของคุณแล้วก็ได้นะคะอาจจะเป็นโอกาสที่มันเคยหลุดลอยไปแต่สุดท้ายแล้วโอกาสนั้นมันก็จะหวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่อยู่เหนือคู่แข่งอยู่เหนือศัตรูหากคุณมีเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้บางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการถูกประเมินผลงานก็ได้นะคะอยู่ในช่วงทดลองงานนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาให้เข้าทำงานนะคะแข่งขันอะไรก็จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จไม่มีใครจะเอาคุณลงเลยนะคะนะมีดวงที่อยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือคู่แข่งนะดวงแข็งดวงแรงดีมากๆแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกคุณจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะมีความ เก่งมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้นอาจจะด้วย ในช่วงที่ผ่านมาความไม่แน่ใจความโลเลใจมันก็อาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะมันก็เลยแปลเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งความกล้าหาญกล้าบุกกล้าลุยมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้คุณได้รับความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้นะคะแล้วก็จะมีโชคลาภจากการเดินทางใครมีแผนเดินทางช่วงนี้นะก็เตรียมต้อนรับความสำเร็จนะเตรียมรับทรัพย์รับโชคกันได้เลยนะคะหรือไม่อาจจะเป็นโชคลาภที่มาจากรถนะหรือยานพาหนะที่คุณใช้อยู่ก็ได้นะคะนะที่อาจจะให้ความโชคดีนะแก่ตัวคุณใครที่ต้องเดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นนะคะทั้ง อาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆบางคนไปคุยงานเสนองานไป present งานต่างๆก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะอาจจะหอบความสำเร็จหอบเงินกลับมาเป็นกอบเป็นกำเลยก็ได้นะคะนะโชคลาภที่มันมาจากการเดินทาง หรือบางท่านนะคะได้รับการโปรโมทให้มีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นก็ได้มีคนเล็งเห็นในความรู้ในความสามารถของคุณมากขึ้นนะคะทำให้คุณ มีบทบาทหน้าที่ที่ดูสำคัญขึ้นดูยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะเหมือนได้เป็นการโปรโมทนะความสามารถของเราด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ก็เล็งเห็นพร้อมที่จะ support นะคอยหนุนนำทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าในสายงานก็ได้นะคะมีโอกาสได้เป็นผู้นำเป็นหัวหน้าในการทำงานใหญ่งานสำคัญได้เพิ่มพูนอำนาจบารมีมากยิ่งขึ้นหรือคุณ อาจจะได้รู้จักกับคนใหญ่คนโต คนที่มีชื่อเสียง มีอำนาจนะที่สามารถช่วยคุณได้ในยามลำบากนะคะ หรืออาจจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่นะจากบุคคลเหล่านี้ก็ได้ ก็ขอให้คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะยิ่งถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับความรักความเมตตามากขึ้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็โดดเด่นในธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศ สื่อออนไลน์ การเดินทางเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ หรืองานราชการนะคะ ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่มันจะมีความมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ทำให้คุณมีโอกาสเติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะเนี่ยแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับไพ่ Judgment ด้วยนะสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณปรารถนากำลังจะเป็นจริงนะคะ สิ่งที่คุณทำใกล้จะประสบความสำเร็จแล้ว เหมือนทำฝันให้เป็นจริง แต่เราฝันอะไรปรารถนาสิ่งใดลงมือทำด้วย เพราะว่าความสำเร็จนั้นมันไม่ได้มาจากความฝันอย่างเดียวนะมันก็มาจากการลงมือทำความขยันหมั่นเพียร ความมุ่งมั่นตั้งใจ เรายิ่งช่วงนี้นะโชคชะตาเป็นใจทำอะไรก็ดูราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ มันจะติดขัดยังไงสุดท้ายแล้วคุณก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอเนี่ยแล้วก็คุณ จะเจอลู่ทางใหม่ๆในการทำอาชีพ หรือลู่ทางในการหาเงินมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ มีไอเดียดีๆ มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดที่อยู่ๆมันก็อาจจะมีความคิดดีๆ ถ้าคุณลงมือทำก็อาจจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงทำให้คุณมีชื่อเสียงทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ก็ได้นะคะ มีดวงที่คุณจะได้เจอคนดีๆ คนดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณมีพลังบวก มีแรงบันดาลใจดีๆ ในการจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ในการพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ก็ได้ ใครที่เพิ่งอกหักเสียใจนะโศกเศร้าเสียใจกับเรื่องของความรักเนี่ย ก็เหมือนจะมีคนใหม่ๆเข้ามาดามหัวใจนะทำให้คุณหัวใจพองโตอีกครั้งหนึ่งก็ได้ทำให้คุณมีความหวังกับรักครั้งนี้นะคะ หรือหากใครที่อาจจะยังไม่สามารถ move on จากคนเก่าได้นะคะนะยังเศร้าอยู่เลย เราควรที่จะอยู่กับตัวเองก่อน รักตัวเองให้มาก ทำตัวเองให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะคะนะอย่าเพิ่งมีใครในตอนนี้ ถ้าใจเรายังอ่อนแอ มิฉะนั้นมันอาจจะเหมือนไปซ้ำแผลเดิมก็ได้นะคะนะก็ทำตัวเองให้มีความเข้มแข็ง รักตัวเองให้มากๆก็จะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ไปได้นะคะนะแล้วก็จะมีคนดีๆนะมีสิ่งดีๆเข้ามาเยียวยาจิตใจทำให้คุณมีความหวังกับชีวิตมีความหวังกับรักครั้งใหม่อีกก็ได้นะคะรวมถึงอาจจะได้เจอคนที่ถูกชะตาที่อาจจะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาเป็นมิตรสหายที่คอยช่วยเหลือนะคอยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันก็ได้นะคะใครก็ตามที่ดีกับเรานะคอยช่วยเหลือเราส่งเสริมเราเราก็ต้องรักษาคนคนนั้นให้ดีไว้นะคะด้วยการทำความดีนะต่อกัน แล้วก็ พยายามถนอมน้ำจิตน้ำใจกันไว้จะทำให้เป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนรักที่ดีต่อกันก็ได้นะคะแล้วก็พยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวของเราเป็นคนใกล้ชิดต่างๆนะคะเวลาที่มีปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้นะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าจะบ่งบอกถึงการที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเป็นโอกาสที่มันจะช่วยพลิกฟื้นชีวิตจากที่ เลวร้ายนะพลิกกลับมาดีมากขึ้นนะคะเหมือนเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีหรืออาจจะเป็นเรื่องของการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก็ได้นะคะดังนั้นเวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆเจอเรื่องไม่ดีก็อย่าเพิ่งสรุปว่าทำไมชีวิตเรามันดูแย่จังนะมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะทำให้คุณได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆเจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นก็ได้มันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณอยู่เรื่อยๆนะคะก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆเพราะทุกๆการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีไพ่หนึ่งเหรียญด้วยนะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะหรือการที่คุณไปทำอะไรใหม่ๆไปเริ่มต้นสิ่งใหม่นั้นอาจจะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางกำลังจะส่งผลดีทั้งเรื่องของรายได้ เรื่องของเงินนะคะที่มันกำลังงอกเงยเพิ่มขึ้นก็ได้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินเพิ่มขึ้นนะคะอาจจะเป็นเงินพิเศษเงินโบนัสเงินผลประโยชน์ต่างๆที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะที่กำลังจะส่งผลดีเป็นเงินที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกมีความขยันหมั่นเพียรนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าเรามีเป้าหมายจะทำสิ่งใดให้สำเร็จเนี่ยเราก็ต้อง อาจจะเพิ่มความจริงจัง เพิ่มความอดทนพยายามเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ความสำเร็จบางทีมันก็ต้องใช้ระยะเวลา จะให้สำเร็จภายในวันสองวันก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะ เพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจอีกนิดนึง พยายามอีกหน่อย ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ช่วงนี้นะค่อนข้างมีความสุขนะคะ มีความโรแมนติก คอยช่วยเหลือส่งเสริม ซึ่งกันและกันดีมากๆ คู่ไหนที่กำลังวางแผนจะมีลูกมีบุตร ก็มีเกณฑ์ที่จะมีนะคะ เนี่ยบุตรบริวารจะให้โชคให้ลาภด้วย เหมือนมีลูกที่เข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ เติมเต็มความรักทำให้กลายเป็นครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นคู่รักที่เพิ่งคบหากัน ความรักก็ดูเบ่งบาน ดูมีชีวิตชีวา มีความมั่นคง แล้วก็ชัดเจนต่อกันมากขึ้น อาจจะมีเรื่องของการ ขอกันแต่งงาน อยากจะสร้างครอบครัวที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้ ความรักมันก็ดูคืบหน้า เป็นไปในทิศทางที่สดใสนะที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดั่งใจปรารถนา มีคนรักคนเมตตาเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ